สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ บ้านบ่อแก้วตำบลบ่อแก้วอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะพามา เที่ยวที่วัดบ่อแก้ววนารามนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศข้างในนะครับว่า วัดแห่งนี้เป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาที่บริเวณวัดแล้วนะครับ นี่ก็ยัง ต้องเดินขึ้นมาหน่อยนะครับแต่จะมีทาง เทคอนกรีตขึ้นมาถึงวัดแล้วนะครับ นี่คือเราขึ้นมาถึงลานวัดแล้วนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นเจดีย์นะครับ ด้านนี้จะมีองค์เจดีย์นะครับ แต่จะให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ เราไม่ได้เข้าไปดูในศาลาวิหารหรืออะไรนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ดูภายในบริเวณ โดยรอบนะครับ นี่จะเป็นองค์เจดีย์ ของวัดนะครับ เป็นองค์เจดีย์ถ้าเราขึ้นมาจาก ด้านตะวันออก ก็จะอยู่ทาง ขวามือนะครับ ด้านนี้จะเป็นอุโบสถนะครับ ด้านซ้ายมือจะเป็นอุโบสถนะครับ นี่เป็นอุโบสถ น่าจะยังไม่ได้ฝังลูกนิมิตนะครับ น่าจะสร้างเสร็จตั้งนานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิต ก็ ดูประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับ ไปดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ พื้นที่กว้างอยู่นะครับ ที่กว้างขวางอยู่ดี ก็ด้านนี้จะเป็นกุฏิ สองชั้นนะครับกุฏิเก่าอยู่ ด้านนี้จะเป็นนี่เป็นศาลาหรืออะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ นี่จะเป็นลาน ตรงข้างหน้าก็จะเป็นลาน บริเวณลานจอดรถกว้างอยู่นะครับ ด้านนี้น่าจะเป็นโรงครัวนะครับคิดว่า น่าจะเป็นโรงครัวดูบรรยากาศ ให้ได้บริเวณด้านหลังน่าจะมีเป็น กุฏิอะไรน่าจะมีด้านหลังนี้นะครับ นี่จะเป็นห้องน้ำใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำใหม่ ให้ดู บางมุมนะครับ เดี๋ยวจะเข้าให้ไปดูด้านหลังดู ด้านนี้จะเป็น ทางทะลุออกไป หมู่บ้านด้านหลังได้นะครับ นี่ด้านเป็นทิศตะวันตกของวัด จะมีหมู่บ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราดูพื้นที่ก็กว้างอยู่นะครับด้านนี้ก็จะเป็นป่าอยู่นะครับ อันนี้จะเป็น แทงน้ำประปาหมู่บ้านไม่น่าจะได้ใช้แล้วตรงนี้ ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ ให้ดูบรรยากาศด้านข้างสักเล็กน้อยนะครับ ก็พื้นที่ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาดูบรรยากาศด้านข้าง ด้านขวามือสักหน่อย พื้นที่เป็นยังไงบ้าง แต่ที่จริงพื้นที่ก็ ด้านหลังอะไรก็จะเป็นป่าอยู่นะครับ ด้านนี้ก็จะมี เป็นทางออก ไปหมู่บ้านได้เหมือนกันนะครับ หมู่บ้านน่าจะอยู่ล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบนี่ก็เป็นป่าอยู่นะครับบริเวณ เป็นบริเวณเป็นป่ากว้างอยู่นะครับบริเวณของวัดนี้ ก็เราก็น่าจะดูประมาณนี้นะครับ ให้ดูประมาณนี้นะครับ พื้นที่ที่ใครที่ยังไม่เคยมา ก็ให้เป็นเห็นเป็น บรรยากาศเล็กน้อย ก็ตอนนี้เราเดินกลับมา ที่ลานด้านหน้านี้นะครับ ให้เดิน เราเดินย้อนกลับมาดูบรรยากาศ บริเวณโดยรอบ ก็น่าจะประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับบริเวณโดยรอบ ก็ ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับ